ปลูกผักบุ้งมา ก็เป็น หลักสิบปียี่สิบปีนะครับยี่สิบปีนะครับขาวอวบใหญ่ผมแทบจะไม่เคยใช้หรือผมเคยใช้ผมก็จำไม่ได้ในสมัยก่อนที่ผมแรกๆที่ผมปลูกผักบุ้งแต่มาระยะสักสิบกว่าปีหลังมานี้นะครับหรือประมาณสิบปีหลังมานี้ ผมจะใช้ฮอร์โมนตัวนี้ครับ ฮอร์โมน ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำและทุกครั้งที่ผมฉีดยาด้วยซ้ำไปนะครับนั่นก็คือฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำหรือถ้าตัวนี้ไม่มีก็จะตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสถานที่ขายนะครับว่าเขาจะมีฮอร์โมนตัวนี้ขายไหมถ้าไม่มีผมก็ใช้ตัวอื่นนะครับก็อาจจะไม่ได้ซ้ำแต่ถ้ามีผมก็จะใช้อยู่ตัวนี้อยู่เป็นประจำนะครับครับผมมีความเชื่อว่าถ้าผักบุ้งของเรา จะดีจะขาวสวยอวบใหญ่ได้นะครับจะต้องมีระบบรากที่ดีก่อนให้เพื่อนๆนึกตามผมดังนี้นะครับผักบุ้งของเรานั้นปลูกอยู่บนดินก็จริงแต่หลังจากปลูกแล้วประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะใส่น้ำทยอยขึ้นมาระดับประมาณหัวเข่านะครับค่อยๆใส่มาระดับประมาณหัวเข่า และปุ๋ยเราก็จะใส่ไปบนแถวของผักบุ้งนะครับบนแถวนี้เลยนะครับฟังดูดีๆบนแถวหรือหลังร่องของผักบุ้งนะครับผมก็จะใส่ไปบนนั้นส่วนใส่เท่าไหร่นั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็จะใส่ขึ้นอยู่กับสถานสถานการณ์ว่าผักบุ้งของเรางามดีหรือไม่ดีถ้าผักบุ้งของเรางามดีอยู่แล้วผมก็จะพรมๆหยอดๆน้อยๆแต่ถ้าตรงจุดไหนก็แล้วแต่ในแถวเดียวกัน งะยังไม่งามผมก็จะหยิบเยอะหน่อยหวานหนาหน่อยพูดง่ายๆนะครับและปุ๋ยที่ผมใส่ก็คือสูตรสามสิบ ยี่สิบ ศูนย์นะครับฟังดีๆสูตรสามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ครับฮอร์โมนขาวสวยอวบใหญ่ผมไม่เคยใช้